เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณพงษ์ครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณพงษ์เขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้มีโอกาสไปออกทริปเดินป่า ศึกษาเส้นทางธรรมชาติกับเพื่อนๆที่อุทยานแห่งหนึ่ง ตรงจุดนี้ผมขอไม่ระบุสถานที่แล้วกันนะครับ เพราะว่ากลัวจะกระทบกับพื้นที่มากๆเลย เนื่องจากแถวนั้นชาวบ้านเยอะด้วย คือก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องอะนะครับ คุณพงษ์กับเพื่อนๆในกลุ่มอีกสามคน รวมตัวเขาด้วยก็เป็นสี่คนทุกคนมีรสนิยมคล้ายกันเลย นั่นก็คือชอบธรรมชาติ ชอบเดินป่า ตั้งแคมป์อะไรแบบนี้ แล้วก็ออกทริปด้วยกันมาหลายครั้งแล้วครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่คุณพงษ์กับเพื่อนๆตั้งใจว่าจะมาเดินป่ากัน โดยที่มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งอะนะครับ ทำเรื่องขอสำรวจเส้นทางเอาไว้แล้ว และผมก็ต้องขออธิบายคุณผู้ฟังใหม่ๆเพิ่มเติมนิดนึง คือการที่เราจะไปเดินป่านะครับ ในบางจุด การเดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติมันจำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานเป็นคนพาสำรวจครับ ไม่สามารถเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปในอุทยานเหมือนเดินเล่นเองได้ ส่วนเต็นท์ของคุณพงษ์กับเพื่อนๆก็กางอยู่ที่จุดกางเต็นท์ของอุทยานแห่งนั้นนั่นแหละ ซึ่งไอ้ทริปเดินป่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติในครั้งนี้ มันเป็นทริปเที่ยวแบบ one day trip ครับคุณผู้ฟัง คือตามแผนเนี่ยมันจะเป็นการเดินเป็นวงกลม แล้วก็เดินกลับมายังจุดกางเต็นท์ที่หน้าอุทยานเพื่อค้างคืนที่นั่น ซึ่งในตอนที่ถึงอุทยานหลังจากทำเรื่องขออนุญาตเข้าพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่ที่หน้าอุทยานเขาก็จะให้เซ็นชื่อ รวมถึงกรอกรายละเอียดข้อมูลของตัวเราเองทุกอย่าง ซึ่งมันก็น่าจะเอาไว้ใช้ติดตามตัวครับ ซึ่งหลังจากลงทะเบียนเสร็จ คุณพงษ์กับเพื่อนๆก็กางเต็นท์ แล้วก็ฝากสัมภาระเอาไว้ที่จุดบริการนักท่องเที่ยว โดยที่ไม่นานหลังจากนั้น มันก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทาย ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นคนพาเดินนำสำรวจก่อนที่หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาที มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามหลังพี่เจ้าหน้าที่มาอีก ซึ่งหลังจากคุยกันได้สักพักหนึ่งถึงได้รู้นะครับ ว่าการเดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติ มันจะมีเจ้าหน้าที่ไปกับพวกคุณพงษ์สองคน พี่คนหนึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยาน ส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นคนพื้นที่ที่มาช่วยดูแลแล้วก็บริการในการเดินทางอีกทีนึง ซึ่งไอการเที่ยวเดินป่าแบบนี้นะครับ มันสามารถติดต่อจองวันเอาไว้กับอุทยานได้เลยแต่อาจจะต้องดูเรื่องช่วงหรือว่าช่วงฤดูกาลก่อน เพราะว่าแต่ละอุทยานจะเปิดปิดไม่พร้อมกัน ซึ่งถ้าหากคุณเป็นชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวธรรมดาก็มาเที่ยวได้ครับ ไม่ต้องใช้เส้นสายอะไรทั้งนั้น ทริปในวันนั้นมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงสายๆ ตอนเริ่มออกเดินทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมี marking ตลอดทางเดิน พอเดินไประยะหนึ่งมันก็จะมีป้ายระยะบอกทางตามต้นไม้ คือตรงๆนะครับคุณผู้ฟังมันเป็นการเดินป่าที่ค่อนข้างจะชิลแล้วก็ไม่น่ากลัวเลย โดยที่ในระหว่างทางมันก็จะเจอสัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อย เจอนกบ้าง เจอกระแตกระรอกบ้าง ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้เดินไปเรื่อยๆ อย่าหยุดเดินเด็ดขาด และพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาชำนาญทางและเดินนำนะครับ เขาจะเดินแบบเดินเร็วมากๆ โดยที่ไอ้เรื่องแปลกมันเริ่มต้นหลังจากนี้ครับคุณผู้ฟัง คือในระหว่างที่คุณพงษ์เขากำลังเดินอยู่ ตัวเขาดันกลับได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันตลอดทั้งทาง เหมือนกับคนคุยกันด้วยภาษาที่มันไม่ใช่ภาษาไทย โดยที่ไอ้เสียงนั้นมันก็จะดังขึ้นมาเป็นพักๆ ในตอนนั้นครับพอคุณพงษ์เขาได้ยิน เขาก็สะกิดเพื่อนที่เดินนำหน้าอยู่ แล้วก็ถามเพื่อนไปว่าได้ยินเสียงเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งเพื่อนคุณพงษ์เองที่ได้ยินคำถามแบบนั้นเขาก็ปฏิเสธกลับมานะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงคนอะไรเลย ผสมภาษาอะไรที่ว่านี้ก็ไม่มีเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เขาได้ยินนั่นก็คือเสียงนก และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ ในตอนนั้นคุณพงษ์เขาก็เลยคิดว่าตัวเขาเองน่าจะหูแว่วหรือเปล่า เพราะว่าตอนเดินเสียงนกกับเสียงแมลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดังครับ โดยที่หลังจากนั้น หลังจากเดินมาได้ระยะหนึ่ง คุณพงษ์เองเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองล้าแล้วก็หายใจไม่ค่อยทัน อย่างที่บอกไป คือพี่เจ้าหน้าที่เขาเดินเร็วมากๆ เดินไปพูดไปอธิบายไป ซึ่งคุณพงษ์เองก็พยายามฝืนแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องไหวนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นยังเดินกันไหวเลย แต่ว่าร่างกายเขาเนี่ยสิ มันเริ่มออกอาการแล้ว ไม่นานนักคุณพงษ์เองก็เดินช้าลงช้าลง จนเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่เดินอยู่หน้าสุดเขาหันหลังกลับมาถามว่าไหวหรือเปล่า ในตอนนั้นครับ ตัวเขาเองเหมือนจะเป็นลม ก่อนที่จะทำขวดน้ำหลุดมือ ซึ่งทันทีที่ขวดน้ำหลุดมือ ด้วยสัญชาตญาณของคนเราอะนะครับ คุณผู้ฟังพอทำของตก มันก็ต้องก้มหน้าลงไปเก็บใช่ไหม นั่นแหละครับ แบบนั้นเลย พอขวดน้ำหล่นปุ๊บ คุณพงษ์ก็ก้มหน้าลงไปเก็บ เพียงแต่ว่าทันทีที่เขาเงยหน้ากลับขึ้นมาในป่าอีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือ เพื่อนๆกับพี่เจ้าหน้าที่ที่เดินนำหน้าได้หายตัวไปแล้ว คือมันเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นเขาเดินลับตาไปที่ลิบๆหลังต้นไม้ใหญ่ คุณพงษ์เขาไม่รอช้า รีบก้าวเท้าตามไปทางต้นไม้ใหญ่ที่เห็นคณะเดินทางเดินไปทันที แต่มันก็แปลกมาก สายตาเขาเห็นเนี่ยว่าเพื่อนๆก็เดินนำอยู่ได้ไม่ไกล เขาพยายามเดินตามแล้วนะ แต่เพียงไม่กี่ก้าวหลังจากนั้น จู่ๆเพื่อนๆของเขาก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ และยิ่งคุณพงษ์เดินตามไป มันดันปรากฏว่าตรงจุดนั้นมันดันเป็นทางตัน คือมันมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นขวางอยู่ แล้วก็มีแยกซ้ายกับแยกขวา ที่มีทางเดินเล็กๆ ที่มีหญ้าขึ้นรกทั้งสองทาง คุณพงษ์ในตอนนั้นครับ ด้วยความที่เขาเองก็เคยเดินป่ามาก่อนนะเนาะ เขาก็พอจะรู้ว่าจะทำยังไงดี เขาไม่รอช้า ก้มดูรอยรองเท้า แต่ดันกลับไม่เห็นรอยเท้าของใครสักคนเลย คือมันเหมือนกับว่าตัวเขายืนอยู่ตรงนั้นเพียงแค่คนเดียว และตรงจุดที่เขายืนอยู่ มันก็ไม่เคยมีใครเดินผ่านมาแม้แต่คนเดียวเช่นกัน ซึ่งคุณพงษ์ในตอนนั้นเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าเพื่อนๆกับพี่เจ้าหน้าที่น่าจะเดินไปได้ไม่ไกลหละมั้ง เขาก็เลยตะโกนเรียกเสียงดังเลย ตะโกนอยู่หลายครั้ง เรียกชื่อเพื่อนคนนู้น เรียกชื่อเพื่อนคนนี้ แต่มันก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ ซึ่งในตอนนั้นครับ ในขณะที่ตัวเขาเองกำลังยืนอยู่ตรงทางแยก คุณพงษ์เองเขาก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวจนแทบจะทนไม่ไหว ท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจสุ่มเอา เขาหันไปทางขวาแล้วก็เดินไปทางแยกด้านขวา ก่อนจะเร่งฝีเท้าให้เร็วกว่าเดิม คือกะจะให้ทันกลุ่มเพื่อนๆที่เดินไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้น ไม่ว่าเขาจะพยายามเดินพยายามเร่งฝีเท้าเท่าไหร่ คุณพงษ์ก็ไม่เจอแม้แต่เงาของกลุ่มเพื่อนตัวเองเลย ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นน่ะนะครับ หลังจากที่คุณพงษ์เดินออกมาจากแยกประมาณหลายร้อยเมตร ตัวเขาก็เจอเข้ากับคน คนที่เจอเนี่ยคือผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดคล้ายกับชาวบ้านหรือไม่ก็ชาวเขาบนภูเขา ชายคนนั้นเขาเดินแบกของลงมาจากเขาด้านบน ซึ่งทันทีที่คุณพงษ์เห็นคนแบบนั้น เขาก็มุ่งตรงเข้าไปหาคนคนนั้นทันที ก่อนที่จะพูดกับชายคนนั้นเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละ คุณพงษ์ถามเขาไปว่าคุณครับ เห็นเพื่อนๆของผมหรือเปล่า เพื่อนๆของผมเดินผ่านมาทางนี้ไหม ซึ่งทันทีที่คุณพงษ์ถามผู้ชายคนนั้นไปแบบนั้น ชายคนที่ว่านี้เนี่ยเขาก็ทำหน้าตกใจเลย คือเหมือนกับว่าเขาตกใจที่จู่ๆคุณพงษ์มาคุยกับเขา ก่อนที่เขาจะแสยะยิ้มออก แล้วก็เดินลงเขาต่อไป โดยที่ไม่ได้ตอบอะไรคุณพงษ์เลยแม้แต่คำเดียว ในตอนนั้นครับ จากที่ตัวเขาเองงงอยู่แล้ว คราวนี้งงหนักกว่าเก่า คืองงว่าอุตส่าห์เจอคนแล้ว และตัวเขาเองก็ทักทายแบบเป็นมิตร ถามไปว่าเห็นเพื่อนตัวเองไหม แต่คนคนนั้นดันกลับไม่ตอบ แถมยิ้มให้แล้วก็เดินหายไปอีก ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เจอแล้วก็รู้ตัวว่าใครก็ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้แล้ว ท้ายที่สุดคุณพงษ์ก็เลยตัดสินใจเดินต่อในทางเดิมนั่นแหละ และไม่นานหลังจากนั้น มันก็มีคนเดินลงเขามาอีก ซึ่งคราวนี้ที่คุณพงษ์เห็น คนเขาที่เดินลงเขามาเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมดสามคน คือผู้หญิงสองคน ผู้ชายหนึ่งคน คนเหล่านั้นเขาหันหน้ามองมาทางคุณพงษ์แล้วก็ยิ้มให้ ซึ่งไอ้รอยยิ้มที่คนเหล่านั้นยิ้มมาเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูเป็นมิตร มันเป็นรอยยิ้มที่ดูน่ากลัวแล้วก็ดูสยองยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก คือคนยิ้มแบบยิ้มกว้างและดวงตาก็เบิกโพลงออกด้วย และทันทีที่คุณพงษ์เห็นรอยยิ้มแปลกๆจากคนทั้งสามแบบนั้น จากที่ตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปถามว่าเห็นเพื่อนตัวเองไหม คราวนี้เขาก็เลยไม่กล้าเลย คุณพงษ์เขาตัดสินใจเร่งฝีเท้าแล้วก็เดินตามทางต่อไป และไม่นานนัก ตัวเขาก็เจอคนเดินลงเขามาอีก และคราวนี้ที่เห็นเนี่ยคือคนเหล่านั้นมาแบบทั้งครอบครัวเลย มีทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย มีทั้งเด็กผู้หญิง แถมยังแบกสัมภาระกันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เหมือนคนกำลังย้ายบ้านลงมาจากเขาอะไรทำนองนั้น และมันก็แน่นอนครับ ทันทีที่คนเหล่านั้นเห็นคุณพงษ์ คนเหล่านั้นก็หันหน้ามองมาทางคุณพงษ์แล้วก็ยิ้มให้คุณพงษ์อีก และจากรอยยิ้มของคนเหล่านี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองหมดความอดทน คุณพงษ์จึงตะโกนถามคนเหล่านั้นไป ว่าพวกคุณยิ้มอะไรกัน และจากคำตะโกนกึ่งตะคอกของเขาเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คนทั้งสามคนหุบยิ้ม แล้วก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดังลั่นป่าไปหมด และจากเสียงหัวเราะของคนเหล่านั้นนั่นแหละ คุณพงษ์เองเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าไอ้คนทั้งหลายที่เขาเห็นเดินลงเขามา สรุปแล้วคนเหล่านั้นเขาคือคนหรือว่าผี ซึ่งหลังจากนั้นน่ะนะครับ พอครอบครัวที่ว่านี้เขาเดินสวนคุณพงษ์ไป คราวนี้ตัวเขาวิ่งเลย วิ่งแบบสุดชีวิต ซึ่งไอ้การวิ่งครั้งนี้ครับ มันเป็นการวิ่งที่เหนื่อยมากๆ เนื่องจากการวิ่งของคุณพงษ์มันเป็นการวิ่งขึ้นเขา ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้น หลังจากที่เขาวิ่งมาได้ไม่นาน เขาจะเจอหมู่บ้านคนอยู่ด้านหน้า และทันทีที่เจอหมู่บ้านคนนั่นแหละ ร่างกายของเขามันก็เหมือนกับว่ามันไม่ไหวพอดี คุณพงษ์เองเขารู้สึกว่าตัวเขากำลังจะเป็นลม ก่อนที่เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น เขาจะหมดสติไป และไอ้ภาพสุดท้ายที่ตัวเขาเห็นก็คือ ด้านหน้าของคุณพงษ์มันมีคนหลายคนกำลังเดินตรงออกมาจากหมู่บ้าน โดยที่คนเหล่านั้นก็มุ่งตรงมายังจุดที่คุณพงษ์กำลังเวียนหัวแล้วก็เป็นลมนั่นแหละ คุณพงษ์เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองหมดสติไปนานแค่ไหน ในตอนนั้นเนี่ยคือเขารู้สึกสลึมสลือเหมือนกับคนที่เพิ่งตื่นจากการนอนแล้วก็ปวดหัวมากๆ ตาของเขามองไม่ชัดนะครับ มีแต่ความพร่ามัว โดยที่ภาพตรงหน้าที่เขาเห็นก็คือ มันมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดกำลังยืนมุงดูเขาอยู่ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็คือใส่ชุดชาวเขาใส่ชุดชาวเผ่าที่อยู่บนดอยทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่าคนพวกนี้ลักษณะไม่ค่อยเหมือนคนธรรมดาทั่วไป คือคนเหล่านี้ที่กำลังมุงดูคุณพงษ์อยู่ แต่ละคนหน้าตาบวมเละเทะไปหมดเลย หน้าแดงช้ำ หน้าเขียวคล้ำ เหมือนคนกำลังขึ้นอืด ซึ่งสายตาของแต่ละคนที่จ้องมองมายังคุณพงษ์ สายตาแต่ละคนก็มีแต่ตาขาว ไม่มีในตาเลยสักคน ซึ่งทันทีที่คุณพงษ์มองเห็นแบบนั้น เขาก็ร้องตะโกนด้วยความตกใจเสียงดัง และมันก็เหมือนกับว่าคนเหล่านั้นที่กำลังมุงดูคุณพงษ์อยู่ เขาน่าจะชอบใจ เพราะว่าต่างคนต่างหัวเราะ แล้วก็ต่างชี้ไม้ชี้มือมาที่คุณพงษ์กันทุกคนเลย ในตอนนั้นครับ คุณพงษ์เขาจำได้ดี ว่าเขาร้องโวยวายอย่างบ้าคลั่งจนสุดเสียง ก่อนที่ท้ายที่สุดเขาจะช็อกแล้วก็สลบไปอีกครั้ง ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นคุณพงษ์เขาก็ตื่นขึ้นมาอีก แต่การตื่นขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการตื่นเพราะว่าเพื่อนเขาเรียก ในตอนนั้นเขาได้ยินเสียงเพื่อนตัวเองอะนะครับ เพื่อนเรียกแล้วก็เขย่าตัวพร้อมกับเรียกชื่อว่าพงษ์ พงษ์ ตื่นขึ้นมาได้แล้ว และทันทีที่คุณพงษ์ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันดันปรากฏว่าตอนนั้นเขาอยู่บนเตียงที่จุดบริการนักท่องเที่ยวของอุทยาน เป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่เขาจะเดินป่านั่นแหละ คุณพงษ์เขาบอกว่าเขาจำได้ดีครับ ว่าตอนที่ตื่นนี่ก็ปวดหัวสุดๆ ปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดเลย โดยที่หลังจากนั้นพอเขารวบรวมสติได้ เขาก็ถามเพื่อนๆไปว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆเขาถึงมาตื่นอยู่ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนเขาถึงกับแซวเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ โดนลากลงเขามาทั้งที ไม่รู้สึกตัวบ้างเลยหรือไง เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับ ว่าตอนที่หันหลังกลับไปที่ท้ายขบวน มันดันปรากฏว่าคุณพงษ์นอนหมดสติกอดขวดน้ำตัวเองอยู่ และไม่ว่าจะเพื่อนเรียกเท่าไหร่ พี่เจ้าหน้าที่เรียกเท่าไหร่ คุณพงษ์เองก็ไม่ได้สติเลย ซึ่งด้วยความที่เพื่อนๆเขาก็กลัวนะครับ ว่าคุณพงษ์จะเป็นอันตรายหรือเปล่า เขาจึงขอให้พี่เจ้าหน้าที่อุทยานจบทริปแต่เพียงเท่านี้ก็พอ แล้วก็จ้างพี่เจ้าหน้าที่อีกคนนึง เรียกลูกหาบสองคนถือเปลขึ้นมาแบกคุณพงษ์ลงมาปฐมพยาบาลเนี่ยแหละ และด้วยตอนนั้นที่ทริปมันจบลงแล้วนะครับ คุณพงษ์เองก็เลยมานั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่เต็นท์ ซึ่งการดื่มสังสรรค์ก็รวมถึงพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นด้วยนะครับ ที่เดินนำทาง พี่เขามาร่วมวงด้วย ตัวคุณพงษ์เองเขาก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องที่เจอทั้งหมดให้กับเพื่อนๆแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ฟัง และหลังจากที่เพื่อนๆฟังเพื่อนทุกคนก็ตกใจหมดเลย เพราะว่าในตอนแรกเพื่อนเขาคิดว่าคุณพงษ์น่าจะแค่เหนื่อยแล้วก็สลบไปเท่านั้น แล้วหลังจากที่พี่เจ้าหน้าที่เขาฟังเรื่องที่คุณพงษ์เล่าให้ฟังอะนะครับ พี่เขาก็หน้านิ่งเหมือนกับว่าพี่เขาไม่ตกใจอะไรเลย และจนท้ายที่สุด พี่เขาก็เล่าเสริมให้ฟังว่า บางทีสิ่งที่คุณพงษ์เจอน่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ฝันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณพงษ์เล่ามามันมีเค้าโครงเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นที่นี่มาหลายสิบปีก่อน พี่เจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังอะนะครับ ว่าพี่เขาเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่ แล้วก็ทำงานคู่กับอุทยานแห่งนี้มาตั้งแต่วัยรุ่น คือสมัยก่อนนะครับ ที่เนี่ยเนี่ยมันยังไม่ได้เจริญมากมายเท่าทุกวันนี้ บนอุทยานจะมีชาวบ้านที่เป็นชาวเขาหลายเผ่าเลย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ย้ายลงมาตั้งรกรากกันที่เชิงเขากันเยอะแล้วนะครับ ด้วยความที่ความเจริญมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ บนเขามันก็เลยกลายเป็นว่าตามความเจริญในเมืองไม่ทัน กลายเป็นถิ่นทุรกันดารแล้วก็ชนบทไปเลย ยิ่งเรื่องของการพยาบาลหรือว่าสาธารณสุขเนี่ยไม่ต้องพูดถึง มาไม่ถึงบนเขาแน่นอน และจากสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมด เหตุที่มันเกิดนั่นก็คือไข้ป่า มันเป็นไข้ป่าแล้วก็เป็นโรคระบาดที่มันร้ายแรงมากๆ เกิดติดกันหลายหมู่บ้านเลย มันทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ครับ เขาย้ายเข้ามาในเมืองหรือไม่ก็ลงมาเชิงเขากัน เพราะว่ามันหาหมอง่ายกว่า มาอนามัยง่ายกว่า แต่มันก็มีนะครับชาวบ้านบางส่วนที่เขาอนุรักษ์นิยมเขาไม่ยอมย้ายรกรากลงมาคือหวงถิ่นกันมากๆแล้วก็รักษากันเองตามมีตามเกิด โดยที่สรุปแล้วก็คือคนที่อยู่หมู่บ้านด้านบนเนี่ยขีดกันเกือบหมดเลยคุณผู้ฟังตุยกันเกือบหมด แล้วหลังจากนั้นพอทางการมาเจออีกทีนึงก็คือไม่ทันแล้วครับ และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละหมู่บ้านด้านบนส่วนใหญ่ก็เลยร้างกันไปเลย ชาวบ้านที่เหลือรอดก็ลงมาทำงานในเมืองกันหมดแล้วก็มีลูกมีหลานเติบโตกันในเมือง และพอเวลาผ่านไป ลูกหลานของเขาก็ผ่านเจนเปลี่ยนเจนไปเรื่อยๆกลายเป็นว่ารกรากจากอยู่บนเขาก็มาอยู่ในเมืองกันหมดโดยปริยาย โดยหลังจากที่คุณพงษ์เขาได้ยินเรื่องนี้จากพี่เจ้าหน้าที่นะครับตัวเขาเองก็ทั้งกลัวแล้วก็สงสารคือเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองเจอบนเขาน่ะ คนเขาเหล่านั้นเขาเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นผีหรือเปล่า และถ้าพวกคนเหล่านั้นเป็นผีมันก็แสดงว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาคนเหล่านั้นก็ยังคงอยู่บนเขาที่เดิมเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนอยู่บนเขาไม่ไปไหน แล้วก็คุณพงษ์เองนี้เนี่ยแหละครับดันไปสลบตรงนั้นแล้วก็สามารถรับรู้เรื่องราวของพวกเขาได้เองทั้งๆที่ดวงวิญญาณของชาวบ้านเหล่านั้น เขาไม่ได้เชิญคุณพงษ์เลยด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่ได้อ่านเรื่องราวของป่าเนี่ยผมจะรู้สึกตื่นเต้นเสมอนะครับผมอ่านเรื่องป่ามาเยอะเนาะแล้วก็เรื่องลึกลับเกี่ยวกับป่าผมเลยมี achievement ใหม่ในชีวิตครับคุณผู้ฟังคือสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากลองไปเดินป่าดูไปกางเต็นท์ไปนอนบนห้างอะไรแบบนี้ท่าทางน่าจะสนุกน่าดูเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ผมมีโอกาสได้ไปนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งสิ่งที่ผมไม่อยากเจอในป่าเลยก็คือพวกสิ่งลี้ลับหรือว่าแม้แต่สัตว์ป่าเองไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็แล้วแต่จะดุร้ายหรือว่ามีพิษหรือแม้แต่ผีสางวิญญาณอะไรในป่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ดูเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับแต่ถ้าเลือกได้ผมขอไปในนามนักท่องเที่ยวปกติดีกว่าเอาแค่ประสบการณ์แล้วก็บรรยากาศก็พอครับผีสางนางไม้อะไรแบบนี้ไม่อยากจะเจอจริงๆและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเวลาเจอจริงๆเนี่ยผมจะรับมือกับมันยังไงผมจะตัดสินใจผิดๆถูกๆหรือว่าตัดสินใจพลาดแบบไม่รู้ไม่ชี้แบบคุณพงษ์หรือเปล่าตรงจุดนี้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์บางทีเราก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมเจ้าของเรื่องเขาถึงตัดสินใจแบบโน้นแบบนี้ทั้งๆที่บางทีหน้างานจริงมันอาจจะไม่มีเวลาให้คุณได้คิดเลยด้วยซ้ำหรือไม่แน่นะบางทีในสถานการณ์จริงคุณอาจจะลืมข้อมูลหรือว่าเรื่องราวทุกอย่างที่คุณเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณจะมาเข้าป่านั่นแหละอาจจะลืมไปเลยอาจจะเพราะความตกใจหรือว่าตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกคนที่ไม่ได้อยู่หน้างานจริงเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกครับว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงและควรจะตัดสินใจยังไงกันแน่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณพงษ์ถ้าหากให้คุณไปเดินป่าดูสักกิโลสองกิโล คุณจะกล้าเดินหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับ สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ VEGER Power Bank แบตสำรองความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถเชื่อมต่อได้หลายพอร์ต ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Output Type C Micro ยู เอส บี และสามารถชาร์จได้พร้อมกันถึง สอง อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือแม้แต่ Nintendo Switch ชาร์จเร็ว แบตอึด แบตสำรอง VEGER Power Bank สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ